สวัสดีครับ ชาวราศีมังกร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Witches by Natt ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปรายเดือนของผู้ที่มีดาวจันทร์ลัคนาสถิตอยู่ในราศีมังกรนะครับหรือคนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคมนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Channel ของเรานั่นเองนะครับ Channel ของเรานะครับผมเป็น Channel ที่อ้างอิงข้อมูลจากโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับดังนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยนะครับผมท่านไหนที่ยังไม่ทราบลัคนาไม่ทราบราศีนะครับผม กับ ในด้านของโหราศาสตร์ตะวันตกก็อยากจะให้รีเช็คก่อนนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของลัคนานะครับผมจะมีความแม่นยำนะครับผมมากๆนะครับในการดูดวงก็อยากให้ทุกคนได้รับผลประโยชน์สูงสุดไปนั่นเองไงก็รีเช็คก่อนนิดนึงนะครับ สำหรับเดือนนี้นะครับดาวอาทิตย์เข้าสู่เรือนที่หกนะฮะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับดาวพฤหัสและดาวอังคารจะช่วยส่งเสริมให้ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นสามารถนำสิ่งเก่าๆนะครับงานเก่าๆของคุณมาต่อยอดนะครับผมอาจจะพัฒนาธุรกิจของเดิมจากทางบ้านของคุณถ้าคุณมีนะนะครับผมหรือว่าบางท่านนั้นอาจจะสามารถนำไอเดียแนวคิดที่คุณเคยทำมาแล้วนะครับกลับมาปัดฝุ่นใหม่กลับมาทำใหม่นะครับผมยกยกเครื่องใหม่นะครับผมหรือว่าบางคนนั้นอาจจะมีไอเดียเก่าๆที่อยากจะลองทำมานานแล้วอาจจะไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ทำสักทีนะครับผมก็สามารถนำมาลองทำได้นะครับดาวพุธจะเริ่มเข้าสู่เรือนที่หกนะครับผมในวันที่ สิบสาม มิถุนายนท่านจะได้รับการสนับสนุนแนวคิดจากบุคคลอื่นๆนะครับหรือได้รับคำแนะนำมาปรับปรุงนะครับผมจากคนที่มีประสบการณ์มากกว่านะครับแต่ความคิดบางอย่างที่คุณนั้นได้รับมานะครับผม คุณก็ต้อง คือคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอาจจะสามไม่สามารถเอามันมาใช้ได้จริงนะนะครับผมหรือว่าขัดต่อแนวทางของคุณดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องชั่งน้ำหนักนะว่ามันมีความเหมาะสมสอดคล้องหรือไม่นะครับผมแล้วก็เปิดกว้างนะครับผมเพื่อรับความคิดแล้วก็ความเป็นไปได้นะครับผมเพราะว่าเขานั้นจะเข้ามาทำให้คุณนั้นนะครับได้เปิดมุมมองใหม่ๆที่แตกต่างออกไปและต้องยอมรับว่า ความคิดบางอย่างของเขาเนี่ยสามารถใช้ได้จริงๆนะครับดังนั้นคุณจะต้องลดลดในเรื่องของอีโก้แล้วก็ความมั่นใจในตัวเองนะครับผมจากประสบการณ์ของคุณหรือว่าจากความแบบว่ามั่นใจของคุณลงนะครับไม่ว่าจะด้านไหนก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่คุณเคยศึกษามาเคยอ่านมาเคยเรียนมานะครับผมอาจจะไม่ได้ไม่สามารถใช้ได้จริงกับประสบการณ์จริงๆก็ได้หรืออาจจะมีอะไรที่มันดีกว่าก็ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากให้เกิดผลดีกับตัวคุณมากกว่านะครับผมก็ต้องโอเพนเข้าไว้นะครับผมชาวลัคนาราศีมังกรหลายท่านอาจจะมีโอกาสที่จะเดินทางไม่ว่าจะไปต่างประเทศหรือในประเทศแต่ว่าจะมาในลักษณะของความรับผิดชอบทางด้านการงานการเรียนนะครับผมมากกว่าในเรื่องของการท่องเที่ยวถ้าชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดนะครับผมเวลานี้อยากที่จะเรียนเพิ่มเติมนะครับในระดับสูงหรือว่าเรียนคอร์สในระยะสั้นๆนะครับผมก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในเรื่องของการเงินนะฮะดาวเสาร์ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมังกรอยู่ในเรือนของการเงินนะครับผมแล้วก็กำลังเดินถอยหลังในเวลานี้น่าจะทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นอาจจะส่งเอ่ออาจจะมีผลนะครับผมที่ไม่ค่อยดีนะครับผมในเรื่องของการเงินติดขัดนะครับผมส่งปัญหาทางด้านรายรับนะฮะที่อาจจะได้ช้ามากกว่าปกติหรือว่าแผนการทางการเงินของคุณนั้นอาจจะสะดุดลงได้นะครับในช่วงวันที่ สิบ มิถุนายนเป็นต้นไปดาวศุกร์จะทำมุมถึงดาวยูเรนัสแล้วก็ดาวเสาร์ในลักษณะที่มีปัญหาท่านจะต้องระวังในเรื่องของการสูญเสียเงินนะครับผมจากการอาจท่องเที่ยวหรือว่าจากงานแบบปาร์ตี้สังสรรค์งานสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมหรือว่าถ้าเกิดว่าท่านไม่ได้อินในเรื่องแบบนั้นนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของการซื้อของฟุ่มเฟือยของที่มีมูลค่าของชิ้นใหญ่ตามความพึงพอใจนะครับผมหรือว่าบางคนนะครับผมอาจจะไปลงในเรื่องของบุตรหลาอ่าบุตรหลาน <laughs> บุตรหลานว่าบุตรหลานนะครับการเรียนนะครับผมหรือว่าในเรื่องอะไรก็ตามเกี่ยวกับเรื่องของเด็กนะครับผมหรือว่าในเรื่องของแบบว่าลูกของคุณก็ได้นะครับผมหรือว่าบางคนนั้นอาจจะเป็นเจ้าของกิจการนะครับมีโอกาสสูงที่คุณนั้นจะต้องจ่ายเงินให้กับลูกน้องนะครับเงินโบนัสหรือเงินอะไรเพื่อตอบแทนนะครับผมหรือว่าท่านไหนนะครับอยากจะลองลงทุนเกี่ยวข้องกับงานอดิเรกนะครับผมที่ในอนาคตท่านสามารถแบบว่าเล็งเห็นว่าเออสามารถทำเงินได้เป็นอีกแหล่งรายได้ได้ก็สามารถลงทุนได้ในเวลานี้นะครับแต่ว่าควรจะลงทุนตามความเหมาะสมและค่อยเป็นค่อยไปในการสร้างธุรกิจนะนะครับผมไม่งั้นเงินของคุณนั้นก็จะกลายเป็นต้นทุนจมนะครับผมแล้วก็มีปัญหาทางการเงินนะครับในระยะเวลายาวได้นะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ดาวศุกร์กุมดาวยูเรนัสนะครับผมจะส่งถึงดาวประจำตัวของคุณนะครับผมแล้วก็ดาวประจำตัวของคนรักคุณอย่างดาวจันทร์นะครับคุณจะต้องระมัดระวังนะครับผมในลักษณะของความรักที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับผมจากตัวของคุณเองนะครับโดยเฉพาะพวกรักซ้อนนะครับรักความรักหรืออารมณ์ที่มันเกิดขึ้นแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะครับผมมีโอกาสที่คุณนั้นจะหลงไหลนะครับไปกับลักษณะทางภายนอกนะครับผมอาจจะได้พบกับคนที่เป็นสเปคนะครับผมหรือว่าต้องการที่จะมีลักษณะทางความสัมพันธ์ทางกายมากกว่าทางใจอาจจะเกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืนครั้งคราวนะครับผมบางคนนั้นอาจจะได้เจอเขาเรียกว่าพวกแบบ one night stand นะครับผมจากการไปเที่ยวไปสังสรรค์ไปมีสังคมนะครับแล้วก็แน่นอนว่าในเรื่องของการเงินนั้นคุณจะต้องระมัดระวังด้วยอย่างที่ผมได้บอกไปเนาะเมื่อกี้เรือนที่ห้านะครับผมอาจจะเป็นเขาเรียกว่า อาจจะเป็นการหวังผลประโยชน์จากคนที่เข้ามาหาคุณด้วยก็ได้นะครับเรือนห้านี่หมายถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้ด้วยนะคุณมีโอกาสที่จะไปเสียเงินทางด้านนั้นได้ด้วยก็ต้องระมัดระวังนะครับผมมีโอกาสที่คุณนั้นจะหลงกลไปกับในลักษณะของอารมณ์คารมของคนนะครับฟูลมูนในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนเดือนที่ สิบสอง นะครับจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของจิตใจในช่วงเดือนนี้ชาวลัคนาราศีมังกรจะอ่อนไหวง่ายเป็นพิเศษนะครับผมหรือมากกว่าปกตินะครับดังนั้นคุณจะต้องระมัดระวังการหลงไปกับคำยั่วยุหรืออารมณ์ของบุคคลอื่นๆได้ง่ายคุณจะต้องทำจิตใจให้แข็งแรงนะครับมีสติอยู่ตลอดเวลานะครับผมจะเกิดอะไรขึ้นในอารมณ์ของคุณนะคุณจะต้องรู้ตัวเองนะแบบว่าสำรวจตัวเองอยู่เสมอว่าเอ้ยตอนนี้คุณเกิดอะไรนะครับผมกับอารมณ์ของคุณกับความคิดของคุณนะครับผมใช่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆใช่อารมณ์ของคุณจริงๆหรือเปล่าหรือว่าแค่ชั่ววูบชั่วคราวเท่านั้นนะครับผม และดูว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นนะครับผมกำลังสนับสนุนหรือผลักดันคุณไปในเส้นทางที่คุณต้องการหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็ต้องละทิ้งก็ต้องละวางนะครับผมก่อนที่คนตอนก่อนที่คุณนั้นจะหลงไปกับจินตนาการของคุณเองที่เกิดขึ้นได้ หรือว่าภาพฝันภาพมายาบางอย่างที่คุณนั้นรู้สึกว่าเอ้ยมันอาจจะดีแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ดีอย่างที่คุณคิดก็ได้นั่นเองนะครับ สำหรับในเรื่องของไพ่นะครับชาวลัคนาราศีมังกรเดือนนี้นะฮะมีไพ่ The Lovers เข้ามานะครับผมก็ ไม่ผิดปากนะครับว่าอาจจะมีในเรื่องของประเด็นของความรักความสัมพันธ์นะครับผมเข้ามาได้นะครับผมโดยเฉพาะในเรื่องของ passions นะครับผมในเรื่องของความต้องการนะครับผมก็อาจจะมีคนที่แบบว่า ถูกใจนะครับผมถูกอกถูกใจเข้ามานะครับผมซึ่ง จะบอกว่า <laughs> จะบอกว่านะครับผมมันมันเป็นไปได้หลายหลายหลายเรื่องราวมากๆเลยนะนะครับมีเด็กถือถ้วยนะครับผม พระราชินีถือถ้วยพระราชาถือถ้วยเข้ามานะครับผมราชินีถือดาบคือช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณนั้นได้พบเจอกับผู้คนเยอะนะโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคุณนั้นจะต้องออกงานสังคมนะครับผมออกงานปาร์ตี้ออกงานสังสรรค์รื่นเริงหรือว่าออกไปเจอเขาเรียกว่ากิจกรรมนะครับผมที่มีผู้คนหมู่มากนะครับผมก็เป็นไปได้มากๆเลยเช่นเดียวกันนะครับผมแต่ว่าคุณก็จะมีความเป็นนักรักนะนะครับผม King of Cups ขึ้นมานะครับผมมีความอ่อนโยนนะครับผมมีความเขาเรียกว่าเอ่อ sensitive ในอารมณ์มากกว่าปกติที่ผมบอกไปเนาะ Full Moon ในเดือนที่สิบสองนะครับผมในเดือนนี้นะครับผมทำให้คุณนั้นนะฮะมีอารมณ์ที่ละมุนละไมมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าคุณก็อาจจะได้ไปเจอกับคนที่ แข็งกระด้างนะก็ได้นะนะครับผมอาจจะแบบว่าไม่ได้สนใจในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะครับอาจจะทำให้คุณนั้นรู้สึกผิดหวังนะครับผมที่แบบว่าโดนเทโดนทิ้งนะครับผมได้นะครับผมอาจจะไม่ใช่คนที่คุณรู้สึกเอ้ยอาจจะไม่ใช่คนที่เขารู้สึกว่าคุณนั้นเหมาะสมแล้วก็เข้ากันกับเขาก็ได้นะครับแต่ว่าสำหรับบางท่านนั้นนะอาจจะอยู่ในสภาวะของอ่ะ Page of Cups นะครับผมแอบปลื้มนะครับแอบรักแอบชอบอยู่ห่างๆนะครับกับเพื่อนสมัยเด็กนะครับและได้บังเอิญเจอกันอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับผมบางคนมีคนรักที่รักกันมานานนะครับห่างหายกันไปนะครับผมเลิกคุยกันไปเลิกกันไปเลิกรากันอะไรก็ตามแต่นะครับหกถ้วยเข้ามาราชินีถือถ้วยเข้ามานะครับผมคิงถือถ้วยเข้ามาอาจจะมีการรียูเนียนนะครับผมจักรวาลนำพามาให้คุณสามคนเอ้ยสองคนสามที่ไหนสองคนนั้นนะครับผมได้กลับมาเจอกันได้กลับมาพูดคุยกันปรับความเข้าใจกันก็เป็นไปได้และถ้าเกิดว่าคุณได้โอกาสนั้นนะดาวเสาร์เข้ามาอ่ะไพ่ The World เข้ามานะครับผมพูดถึงในเรื่องของความมั่นคงนะครับผมจะทำให้ความรู้สึกของคุณนั้นนะครับมีความมั่นคงจับต้องได้แต่มันไม่ใช่ทุกคนนะครับอันนี้ผมเน้นย้ำหลายรอบมากๆเลยถ้าเกิดว่ามีไพ่เกี่ยวข้องกับคนจะกลับมาเนี่ยนะครับผมคือคุณต้องมั่นใจจริงๆนะว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้หรือว่าคุณนั้นนะครับผมอยู่ในสภาวะที่คุณไม่ได้แบบคาดหวังหรือคาด คาดหวังหรือว่า อะไรที่เกี่ยวกับว่าเออเขาเดี๋ยวเขาจะต้องกลับมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็มีโอกาสที่เขาจะกลับมาแต่ว่าคุณจะต้องวางเรื่องที่เป็นเรื่องในอดีตนะความผิดพลาดความผิดหวังความโศกเศร้าในอดีตนะครับผมบางคนนั้นนะครับอาจจะดีอยู่แล้วในเรื่องของคู่ความรักนะครับ The Lovers เข้ามา King ถือถ้วยราชินีถือถ้วยไพ่พระเข้ามาบางคนอาจจะได้อ่ะเนี่ยดาวอ่า The World เข้ามาอ่าไพ่พระเข้ามาบางคนอาจจะมีการแบบจัดพิธีมงคลสมรสก็ได้นะบางคนอาจจะมีลูกนะครับเป็นโซ่ทองคล้องใจด้วยเช่นเช่นเดียวกันเมสเซจเยอะมากอ่ะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนนี้นะนะครับแต่ว่าคุณก็ต้องระมัดระวังนะในเรื่องของความรักที่เข้ามานะไพ่สี่ถ้วยเข้ามาเนี่ยจะพูดถึงในเรื่องของนะครับ เอ่อความต้องการของคนอื่นอารมณ์ของคนอื่นหรือว่าอาจจะมีคนอื่นเข้ามานะครับแต่ว่าไม่ต้องกลัวนะในเรื่องของมือที่สามในตอนนี้นะครับเพราะว่าไพ่มันไม่ได้ขึ้นนะครับสามดาบอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอาจจะเป็นแบบว่าคนพยายามจะหยิบยื่นเข้ามาแต่ว่าคุณไม่ได้เล่นด้วยไงเอออะไรแบบนั้นเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับก็ยังไงก็ระมัดระวังให้ดีนะครับผมอย่าหลงเผลอใจไปนะครับมีไพ่ถ้วยถูกคว่ำถึงสองไพ่เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องแบบว่ามุ่งมั่นแน่วแน่ในคนที่คุณเลือกนะครับในความรู้สึกของคุณนะครับผมแล้วมันจะส่งผลนะฮะในลักษณะที่ดีให้กับชาวลัคนาราศีมังกรนั่นเองนะครับต่อไปนะครับผมไพ่แปดดาบนะครับเนี่ยปิดหูปิดตานะครับผมปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใครนะเพลงเก่ามากนะบ่งบอกอายุนะครับผมอ่าก็นั่นแหละนะครับถ้ามีใครเข้ามานะครับผมจะเข้ามาแบบว่าเป็นกขคในเอ่อเขาเรียกว่าความสัมพันธ์ของคุณอันนี้ก็จะต้องระมัดระวังแล้วก็รู้ตัวนะครับผมสัมผัสผมมองว่าช่วงนี้เซนส์ทางด้านอารมณ์ของคุณค่อนข้างแหลมคมนะนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ไม่ห่วงเรื่องนี้แหละแต่ว่าคุณจะรับมือกับมันยังไงเท่านั้นเองนะครับผม ต่อไปพระราชินีถือเหรียญนะครับคุณอาจจะผมมองว่าคุณรู้สึกว่าเขาเนี่ยคนรักของคุณเนี่ยนะฮะพระราชินีถือเหรียญเข้ามามีความเหมาะสมกับคุณมีความเข้าคุณคือคุณเป็นคนธาตุดินน่ะและพระราชินีถือเหรียญเข้ามาก็เป็นคนธาตุดินเหมือนกันและตรงนี้ก็เป็นไพ่ธาตุน้ำเหมือนกันมันมีความจับคู่มีความเข้าคู่กันแล้วคุณก็เลยอาจจะแบบไม่ได้อยากเสียนะครับผมอะไรไปในโดยเฉพาะกับคนรักที่มีความเหมาะสมที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันเข้ากันได้แล้วมันดีแล้วมันโอเคแล้วนั่นเองนะครับผมก็นั่นแหละนะครับระมัดระวังนิดนึงนะฮะ และไหนจะพระราชินีถือดาบโอ้ยครบคุณเอ๋ยนะฮะราชินีถ้วยราชินีดาบราชินีเหรียญราชินีไม้นะครับมากันครบสี่ธาตุเลยนะครับเดือนนี้คุณอาจจะเนื้อหอมมากเป็นพิเศษนะนะครับคนโสดก็นั่นแหละวีดวายกระตู้ได้เลยนะครับผมมาให้เลือกแบบ เต็มที่นะฮะหัวหัวกระไดไม่แห้งกันเลยทีเดียวนะแต่ถ้าเกิดว่าคนมีคู่แล้วก็ต้องระมัดระวังนะครับคุณจะเป็นเป้าหมายเนี่ยคือคุณเห็นไหมว่าไพ่ผู้ชายมันขึ้นไพ่ใบเดียวนะที่เหลือเป็นไม่ได้หมายความว่าจะเป็นแค่เฉพาะผู้ชายผู้หญิงนะนะครับกลุ่มความหลากหลายทางเพศอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วแต่เลยว่าคุณจะชอบแบบไหนนะครับอันนี้ไม่จำกัดนะไม่จำกัดนะครับผมแต่ว่าถ้าคุณดูนะเพศสภาพผู้ชายเนี่ยขึ้นมาใบเดียวที่เหลือเป็นผู้หญิงหมดเลยก็คือทุกคนจะดานหน้าเข้ามานะครับผมคุณอาจจะเป็นแบบว่า เขาเรียกว่า จ่าฝูงอะไรอย่างเงี้ยดึงดูด charisma นะครับผมให้คนเข้ามานะครับผม <laughs> มากมายนะครับหรือว่าถ้าจะมองในเรื่องของความสมดุลนะครับคุณก็อาจจะได้พบเจอนะครับผมกับคนที่แบบว่าเพียบพร้อมน่ะนะครับผมทางด้านอารมณ์ความคิดความมั่นคงทางด้านหน้าที่การงานสมบูรณ์แบบนะครับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมคือ message เยอะมากผมพูดไม่หมดจริงๆนะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรอ่ะมาดูในเรื่องของคำแนะนำนะครับ Cloud Spirit A Miracle are Endless นะครับผมความมหัศจรรย์ไม่สิ้นสุดนะครับ โอ้ยมันยิ่งใหญ่มากเลยนะสำหรับเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีมังกรนะผมให้ที่หนึ่งเลยนะสำหรับตอนนี้นะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอ่ามีโอกาสที่เรื่องคนรักเก่าที่คุณไม่เคยคิดว่าจะกลับมามีโอกาสได้กลับมาได้เจอคนดีๆได้นะครับผมได้แต่งงานมีโอกาสนะครับผมคนโสดมีโอกาสได้เจอคู่มากมายหลายตามีโอกาสนะครับผมได้มากๆเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับความมหัศจรรย์ของชีวิตของคุณนะครับมันอาจจะเพิ่งเริ่มต้นนะครับผมแล้วก็มันยังไม่จบในเท่านี้แน่ๆนะครับผมยังไงก็ต้องดูกันต่อไปยาวๆนะครับผมก็สำหรับใครที่แพลนจะแต่งงานอยู่แล้วในเดือนนี้ก็ขอ อวยพรเลยแล้วกันนะครับผมดีใจกับคุณมากๆเลยผมเป็นคนนึงนะที่อยากแต่งงานมากๆอยากมีคู่มากๆอยากจดทะเบียนอยากสวมแหวนแล้วอยากสวมแหวนมากๆนะครับผมดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณได้ไปอยู่ในจุดจุดนั้นที่ผมยังไม่ได้ไปนะครับก็อยากให้คุณนั้นรักษามันให้ดีๆนั่นเองนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Channel ของเราสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปวันนี้สวัสดีครับ